เรามาตามติดชีวิตของปลาคาร์ฟนะครับ หลังจากที่เราปล่อยลงไปในบ่อเลี้ยงปลา ซึ่งในบ่อเลี้ยงปลานี้ก็จะมีปลาตะเพียนกับปลานิลเนาะ แล้วทีนี้เราเพื่อความสีสัน เราก็นำน้องมาเลี้ยงคู่หนึ่ง และแล้วเขาก็อยู่อย่างมีความสุข เพราะว่ามาถึงปุ๊บเขาก็วิ่งจากหน้าขึ้นล่าง ยาวดื้อมากกระดงกระโดดนึกว่าเขาจะไม่รอดแล้ว น้ำทำไมสีเขียวไปเนาะ หลังจากที่เราปล่อยปลาไปแล้วไม่ถึงเดือนเลย น้ำเขียวขึ้นมาทันทีเลย เพราะอาจจะว่าเราเอาแหนแดงแล้วก็มีบัวลงไปในสระด้วยเนาะ มันก็จะทำให้การปรุงอาหารในน้ำมีเนาะ อาจจะมีแพลงก์ตอนมีสาหร่ายอะไรเยอะแยะ แล้วทำให้น้ำเขียวขึ้นเร็ว น้ำเขียวแสดงว่าในน้ำเป็นน้ำที่สุขภาพดีเนาะ ไม่ได้ว่าเสียนะ เขาว่าน้ำเขียวก็จะเป็นผลดีให้กับตัวปลา น้ำใสมากไม่ดีครับ แต่เรานะสิ เรามองไม่เห็นตัวปลา และแล้วปลาคาร์ฟเราก็ว่ายว่ายอย่างมีความสุข ชีวิตคงจะรอดไปนะครับ ต่อไปนี้ฝนมาแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ